โปรดทราบที่นี่สถานีห้วยทับทันที่นี่สถานีห้วยทับทัน
เอาไปฝากพี่ฝากน้องฝากต้อน
โอ้งามอีหลีตัวล่ะ
หลานครับงามแซ่บครับ
อ
แม่บ่ทันมีบ่ได้
ืมขายใหม่ละจักบาทไหมค่ะ โอ้ใหม่ละสี่สิบบาท
ข้าวเหนียวกับข้าวเหนียว
สถานีรถไฟห้วยทับทันอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาทุกท่านมาเยี่ยมชมสถานีรถไฟห้วยทับทัน อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ โอ้เป็นสถานีอยู่ ตรงหน้านะครับพี่น้องครับสวยงามครับ ครับยินดีต้อนรับเพิ่นว่านะครับเวลคัม มาเบิ่งกันโอ้ไก่ย่างห้วยทับทันตัวนี่
ที่แล้ว
เออมาสถานีรถไฟห้วยทับทันต้องกินไก่ย่างห้วยทับทันบ่ครับ
แม่นแซ่บคือหยังนี่เบิ่งที่ละครับ
โอ้นั่นเพิ่นว่าแซ่บคือหยังนี่เพิ่นว่า
อุด อุดหนุนดูแลกันไปช่วยกัน
อืมแซ่บอีหลีบ่แม่ค่ะ
แม่นแซ่บ
โอ
แม่ค้าก็มีแต่ผู้ผู้งามๆ
้ พูด
เอิ้นเบิ่งที่ละ
โอ้พูดนะโอ้มีแตะไม้งามๆเนาะ
อุดหนุนแล้วแน่กันไปแน่ยังไป เอาไปฝากพี่ฝากน้องฝากต้อน
โอ้งามอีหลีตัวล่ะ
หลานครับงามแซ่บครับ
อ
แม่บ่ทันมีบ่ได้
ืมขายใหม่ละจักบาทไหมค่ะ โอ้ใหม่ละสี่สิบบาท
ข้าวเหนียวกับข้าวเหนียวแท้บ่
ขายคือกันราคาคือกันบ่ครับสี่สิบบาทไก่ย่างห้วยทับทันของแท้
ของแท้ครับ
ครับ
จากขบวนรถด้วยนะครับอีกสักครู่ขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่สี่สองแปดจะเข้าเทียบในชานชาลาที่หนึ่งครับ
อ่ะมาแล้วครับรถไฟครับพี่น้องครับ ที่นี่คือสถานีรถไฟห้วยทับทันอำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เอาไม่ค่าสิขึ้นรถไฟบ่ครับเนี่ย อ๋อขายทั้งรถไฟบ่ขายจากห้วยทับทันไปถึงไสครับอันนี้ อ๋อไปถึงสุรินทร์แล้วก็กลับจากสุรินทร์มาห้วยทับทันเท่านี่บ่อ๋อโอเคครับ รถไฟเข้าสถานีแล้วครับ ที่นี่คือสถานีรถไฟห้วยทับทันอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีห้วยทับทันที่นี่สถานีห้วยทับทัน โดยสารความส่งจะลงสถานีห้วยทับทันโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระท่าน นำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยนะครับขบวนรถต่อเที่ยวประชาชนะที่หนึ่งเป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่สี่สองแปด เที่ยวกำหนดเวลาเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีที่ราชามานะครับผู้โดยสารมีตัวโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้นำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นจากหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยและสัญญาณปล่อยขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่สี่สองแปดในชานชาลาที่หนึ่งครับ ออกจากสถานีห้วยทับทันไปแล้วจะรับส่งสถานี สถานีสามโรงท่าสถานีบ้านกะลา สถานีสิริขอราชวงศ์สถานีต่อไปครับ สถานีห้วยทับทันสวัสดี
ออกจากสถานีไปแล้วครับ รถไฟขบวนท้องถิ่นนะครับอุบลราชธานีนครราชสีมาครับ ที่นี่คือสถานีรถไฟห้วยทับทันอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ